เอาละครับ สวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงสาธุชนคนไกลทุกท่านนะครับมื้อนี้มาพบกันอีกแล้วครับช่องบ่าวหยองสล็อตเนาะพี่น้องมื้อนี้ไม่พอกับบ่าวหยองครับเฮาสิมาเล่นเกมกันพี่น้องมื้อนี้ครับ Queen of Bounty พี่น้องหรือ โจรสลัดสาวของเฮานี่เองนะพี่น้อง อันดับแรกใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นพระคุณอย่างสูงครับมาพี่น้องครับมื้อนี้เริ่มต้นกันเลยเฮากับโจรสลัดสาวเนาะ มามื้อนี้มากับทุนครับพี่น้อง999 บาทบ้า999มา10บวก10ลบมื้อนี้ ให้ ราชินีโจรสลัดเป็นคนพิสูจน์กันมาพี่น้องมาไปกันเลยขออนุญาต ล่างหน้าล่างหนวดเนาะพี่น้อง bet 10จัก10ใหม่กันนะ กดเทอร์โบไปพี่น้องกับโจรสลัด สิเป็นจังไดสิออกให้บ่สิมาบ่ แม่มมาพี่น้อง ไปกันต่อโอ้ย AY
Nice.
เข็มทิศต่อ
Excellent.
ดอกใหญ่พี่น้อง
Great job.
เอามา57 บาท ไปกันต่อ scatter แม่พี่น้องอุ้ยพี่น้องเขา free game พี่น้อง bet 10 บาทเขา free game มานี่เอ้ามา จังใดดีจังใดดี20หมุนคูณ1 2 3 4 5 10หมุน หรือว่า5หมุนอ่ะร่องกันไปก่อนครับ10หมุนเนาะ สิได้อยู่กันยาวๆนะ ลองเบิ่ง ปึ๊บ scatter มาอีกบ่ อุ้ยเลยพี่น้องเลยไปกัน จอดบ่บ่จอดพี่น้องบ่เป็นหยังไปกันต่อ อุ้ยปืนกับ A พี่น้อง
Nice. Great job.
60ดอกนี่ มา ไปกันต่อครับ พึบ สิมาบ่ อุ้ยบ่มาเลยพี่น้องบัดนี้เอ้าได้ A มาหน่อยหนึงพี่น้อง คูณ6บ่ไรต่อ มาบ่น้อบัดนี้ฮึบ A ครับเข็มทิศพี่น้องไหลต่อแผนที่เอ้า
Excellent. Great job.
มาบัดนี้139 บาท YA พี่น้อง ไหลต่อคิงไหลต่อพี่น้อง
Wow. Great job.
มาอีก76 บาท 50 สตางค์พี่น้องเอ้า ไหลต่อบ่ บ่ไหลพี่น้องฟรีเกมรอบนี้เนาะเฮาจัดไป283 บาทเบาๆพี่น้องเบาๆโอ้ถือว่าร่างหนาพี่จังหวะไปน้อยเนาะอุ้ยแผนที่มาพี่น้องว่าหั่น มา A ไปต่อพี่น้อง บ่ไหลบ่เป็นหยังไปกันต่อ A อีกแล้ว
Nice.
ไปต่อบ่ไปต่อ พึบปืนมาพี่น้องกระบอกบักใหญ่ แม่มต่อสวยงามA พี่น้องโตถึกๆ 2.5 บาทเอ้า บ่เป็นหยังไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆบ่ฟ้าวบ่ฟัง ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นพี่น้อง แมมโอ้ยสวยงาม5 บาทพี่น้อง bet ไป10ได้มา5 บาทโอ้ยเนาะ หยองเอ้ยสิเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้เนาะมา เอาเป็นว่าขออนุญาตลด bet ลงมาเนาะพี่น้องเอาจักร่างหนามันสุดๆเลย50ไม้ ร่างมันไปก่อนร่างมันออกไปก่อนเนาะ อุ้ยเข็มทิศมาบัดนี้ เข้าต่ำบ่ บ่น่าเข้าต่ำนะ
Excellent.
ปึ๊บโอ้ยเข็มทิศกับ A พี่น้องเอาคูณไปเรื่อยๆค่อยๆเก็บหอมรอมริบ คิงต่อเอา แมมต่อพี่น้องแผนที่ลงมาโอ้บ่มีแถวแรก บ่เป็นหยังไปกันพี่น้องแผนที่ต่อเอา แมมต่อพี่น้องบัดนี้ เป็นจั่งใด A ต่อ เอาโอ้ยบ่ได้ซ้ำนี้พี่น้องได้ซ้ำนี้ ร่างไปก่อนร่างไปก่อน A เบาๆพี่น้อง
Nice.
ฮึบบ่มาเนาะบ่มา คิงคิงกับเข็มทิศอีกแล้วพี่น้องเคมา พึบ พึบพึบโอ้ย
Nice.
บ่ไหลลวงปานใดเนาะพี่น้อง แมม ไปกันต่อพี่น้องไปกันต่อ A
Nice.
<coughs> แมมต่อ สวยงามบัดนี้
Wow.
คิงเอา
Nice.
ถือว่าร่างหนาไปเนาะพี่น้องเนาะ
Excellent.
ตอนนี้
Yes.
ปืนใหญ่ก็บ่ออกเลย scatter ปืนใหญ่เฮานี่เนาะ มาคิงต่อเอา แมมเบาๆ
Nice.
<coughs> เป็นจั่งใดสิเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้โอ้โจรสลัดสาวออก5 บาท
Great job.
5 บาทพี่น้อง ไปกันต่อไปกันต่อ A
Nice.
พึบ บ่ไหลบ่ไหลแล้วพี่น้องบัดนี้ เอ้าถือว่า เราต้องขยับเป็นแล้วเนาะบัดนี้ เพิ่ม bet ขึ้นไปพี่น้องเรา กลับมาที่ bet 10 บาทคือเก่า bet 10คือเก่าเรา ไปบัดนี้ ขอจัดจัก30ไม้นะ สิมาบ่ สิได้เข้าฟรีเกมนำเขาบ่
Nice. Excellent.
แม่มต่อ
Come on.
โอ้กำไร3 บาทพี่น้องโอ้ scatter 2ตัว ไปกันต่อไปกันต่อ นะ A มาอีกแล้ว
Nice.
คิงบ่ติดพี่น้องว่ากันโอ้น่าเสียดาย รุ่นนี้มันไหลหลายๆเนาะโจรสลัดสาวเฮานี่ ปิดตาข้างเดียวมาแต่ไกลเลย เนาะ เป็นจั่งใดมันโอ้คิงมาพี่น้อง
Nice.
แม่มบ่ติดแม่มบ่ติด พึบ แมมเรียงบัดนี้คิงต่อพี่น้อง
Excellent.
อ่ะไป
Yes.
พึบ มาบ่ พึบพับพึบพับโอ้บ่มาเลยพี่น้องบัดนี้อ้าวคิง
Nice.
มาพี่น้องขยับเบ็ดเป็นเบ็ดซาวเนี่ย ไปกันเบ็ดซาวบัดนี้ จัดไปจักที่ละ10ไม้พี่น้อง อ้าวว่ายเอ สวยครับว่ายแมมต่อคูณเข้าไปบัดนี้
Great job.
สวยพี่น้อง ขยับไปค่อยๆขยับไปเอเบาๆพี่น้อง10 บาท
Nice.
บ่ไหลต่อบ่คูณบ่เป็นหยังปืนลงพี่น้องเอาบัดนี้คูณ2 40 บาท แมมเบาๆพี่น้อง
Nice.
3แล้วก็เงียบพี่น้อง แผนที่ต่อสวยงามพี่น้อง บ่ไหลบ่ไหล อ่ะจัดไปอีกพี่น้องจัก10ไม้ ไปกัน บาดนี้
Nice.
ดูท่าสิบ่ไหลแล้วจังหวะนี้บาดนี้เอ้า จนสล็อตสาวต้องค่อยๆนวดเนาะพี่น้องเข้ายาก เข้ายากแต่เข้าใหญ่อยู่พี่น้องหันเข้าใหญ่อยู่เนาะอุ้ยแผนที่205 บาทเอานี่เอ้า ไปได้อีกบ่ ปึ๊บเอเบาๆพี่น้อง แผนที่อีกแล้ว
Nice.
ติดคิงพี่น้องวันนี้
Excellent.
อ่ะจัดไปกันต่อพี่น้องอีกจัก10ไม้เบ็ดซาว แผนที่อีกแล้ว คิงต่อพี่น้อง4 บาท โอ้ยเข็มทิศต่อมานี่ เอ้าไหลลวง
Nice.
เอต่อพี่น้องคูณ2 20ไป คิงต่อเอา ปึ๊บ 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 มาพี่น้องจัดต่ออย่างต่อเนื่องเฮา ไปเลยอีก10ไม้ เอยาวๆพี่น้อง
Nice.
ไป พึบเออีกแล้วพี่น้อง ลงมาบ่มีหยังไปรอบต่อไปอุ้ย แผนที่ก็แมมพี่น้องว่างั้นแมมต่อคูณ2อีกบัดนี้ เอคิงพี่น้อง
Come on.
เสียดายโจรสลัดสาวบ่ลงแถว2แมม เอาไป บัดนี้ พึบ จัดต่อพี่น้องเอา30ไม้เลยรอบนี้ไหลยาวๆเลยเนาะสิได้บ่ต้องกดกันดูเอ้าแผนที่คิงอะ
Nice.
ปึ๊บอุ้ยเบรกใหญ่ดูนี่
Great job.
โอ้สุดยอดสุดยอด232 บาท มา โอ้ยมาพี่น้องเอาฟรีเกมเบ็ดซาวบัดนี้ เอาจัด จังใดดี จัดคือเก่าเนาะไป จัดคือเก่าพี่น้องเฮา หามันไหลลวงให้เฮารอบนี้เอ้า มาโจรสลัด พืบรอบแรกบ่มีหยังรอบ2บ่มีหยัง รอบ3เอาให้ได้แผนที่คูณ75โอ้แผนที่แถว3ไหลบ่ลงพี่น้องอุ้ยสวยงามบัดนี้102ต่อบ่บ่ต่อพี่น้อง เทื่อต่อไป มา เสียดายว่าอยู่ไกลโพดเอ้าได้ A พี่น้อง ลงมาบ่มีหยังไปกันต่อ คิง
Nice.
อยู่ผิดตำแหน่งอยู่ผิดตำแหน่ง แม่มต่อพี่น้อง อีก2เทื่อ พึบ ได้ท่อเก่าพี่น้อง252บาท อ่ะบ่เป็นหยังสู้กันต่อพี่น้องสู้กันต่อ ครับโจรสลัดสาว นะ ต้องค่อยๆนวดจังซี่ล่ะพี่น้องค่อยๆนวด อ้าวได้ A
Nice.
ได้ตัวถูกแล้วพี่น้องมื้อนี้เฮา อีกแล้ว ส่วนใหญ่สิออกตัวถูกนะโจรสลัดนี่
Nice.
ไปกัน พึบ บ่ไหลต่อบ่ไหลต่อ คิง
Nice.
อุ้ย scatter
Nice.
โจรสลัดโอ้ยคูณ2 200พี่น้อง
Job.
สิขึ้นบ่มื้อนี้สิขึ้นหลายๆกว่านี้บ่ เอามื้อนี้จักได้จัก 2,000 เนาะพี่น้องพอแล้วเนาะเฮาเนาะ เอาจั่งซี้ ร่างหน้าบ่ต้องร่างดีกว่าผมว่าจัดอีก30ไม้เลยเบ็ด20นี่ หันบ่มาเฮาจั่งลดไปเบ็ด10เนาะแล้วก็ค่อยๆปั้นขึ้นมาใหม่ สำหรับโจรสลัดนี่ โอ้ยเข็มทิศอยู่ไกลกันโพดบัดนี้ <coughs> พึบแมมเบาๆพี่น้อง3บาท เอแถวแรกบ่ลงอีกแล้วแมมพี่น้อง คิงอีกแล้ว
Wow.
พึบโอ้ยดอกใหญ่78บาทแมมต่อคูณ2 6บาท มาหน่อยๆมาหน่อยๆพี่น้อง บ่ไหลต่อเลยนะ อุ้ย2สวยงามพี่น้องเข้าฟรีเกมอีกเทื่อหนึ่งเอ้า แตกให้จักเทื่อกันนะอันที่มันดุๆนะ จัดคือเก่าดีกว่าเฮา จัด10คือเก่าน่าสิลงล่างโอ้หาเทื่อก็ได้รุ่นน้อยโพดเนาะพี่น้อง สวยงามพี่น้องเอ้า240
Great job.
ลงมา3 6 9 20ว่ายอยู่ไกลโพดพี่น้อง แมม ลงมาติดไว้สวยงามพี่น้องเอ้า
Excellent.
คูณต่อสวยคูณเก่าบ่นี่ คูณไก่บ่สวยพี่น้องคูณ20สวยงามพี่น้องเบรกนี่โอ้ย1,200พี่น้องเอ้าเหลือ7เทื่อมารุ่นกันเอ้า สิเป็นจังได๋มื้อนี้สิเป็นจังได พึบโอ้ยว่ายบ่ติดหยัง เอาว่ายติดคิงพี่น้องไหลลงมีบ่ บ่มีพี่น้องบัดนี้ ปึ๊บ อีก2เทื่อ บ่ติดพี่น้อง อ้ายเทื่อสุดท้ายบ่ติด <coughs> 1,300พี่น้อง นะ ผมว่าเฮาประมาณนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเฮาเอาบวกแบบกำไรครึ่งๆเนาะโอ้นั่งเล่นมา13นาทีพี่น้อง สุดยอดพี่น้องคราวเดียวคราวเดียวเท่านั้น จากทุนเฮา999เนาะพี่น้องว่าหัน999บาท บวกมาเป็น2,093บาทถือว่าพอแล้วบวกหน่อยแต่บวกโดน บวกพันเดียว บวก1,100เนาะพี่น้องเนาะนะ กะมือคลิปมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับโจรสลัดสาว Queen of Bounty เฮาเนาะนะพี่น้องไผสนใจไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องเด้อสิเป็นของคุณอย่างสูงครับ นะพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนครับช่องบ่าวหยองสล็อตเนาะพี่น้องนะ นะครับพ้อกันทุกมื้อ6โมงแลง พ้อกันแน่นอนพี่น้องนะ สุดท้ายนี้ก็ บ่าวหยองบ่แนะนำให้ทุกท่านเล่นการพนันเนาะเบิ่งบ่าวหยองเพื่อความสนุกหรรษาเนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายครับ